คนเปิดเว็บพนันกับคนไปเล่นน่ะ มึงว่ามันเหมือนกันหรือต่างกันยังไง คนเปิดเว็บพนันเนี่ยมันใช้ทุกเทคนิคทุกวิธีในการฉ้อฉลฉ้อโกง ทำเว็บทุกอย่างเพื่อหลอกลวงคนมาเล่น ใช่หรือเปล่า แล้วมันสร้างเหตุทุกอย่างในการเขียนไมค์ขึ้นมาเลยนะเขียนอะไรนะ เขียนสูตรขึ้นมาเพื่อโกงคน นั่นมันฉ้อโกงชัดเจนได้เงินมาด้วยความไม่บริสุทธิ์ แต่คนเดินไปเล่นเขาเล่นด้วยใจอะไรโลภอยากได้ทรัพย์ ไปลุ้นเอาไปชิงโชคเอาไม่ได้เกิดจากกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต แต่การได้เงินมานั้นชอบไหมชอบเพราะอะไรมันเป็นข้อตกลงกันทั้งสองฝ่าย ไม่ได้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น แต่ถึงแก่การเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไหมต้องถึงแก่ความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองถึงแก่ความชิบหายล่มจมเพราะอะไร เพราะว่ามันเดินสู่ความเสื่อมไง แล้วรัฐบาลมันเปิดหวยขายสลากแบบถูกกฎหมายมันไม่ก่อความโลภหรือยังไงก็ก่อไงกูพูดกับมึงสักคำหรือยังว่าไม่โลภกูก็ย้ำอยู่เป็นประจำว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ นี่มึงงงอะไรกับคำพูดที่กูพูดอ่ะกูก็พูดอยู่ว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์มันผิดในกุศลกรรมบทสิบ